อันนี้ก็เจ๋งนะ มันให้ feel เหมือนแบบเพื่อนทำอาหารให้กินอะแล้วมันทำให้เราแบบอยากกินบ้างอะ
อืม
เออเฮ้ยคนนี้ก็ทำดี เฮ้ย เห็นนะ
อืม
เนอะเฮ้ย ทำหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วทำไมท็อปไม่ทำบ้างอะ ฝีมือทำอาหารก็มี หน้าตาก็
ดี
เรียกว่าพอดูได้ดีกว่า แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
มันก็น่าทำแหละ แต่ว่า
จะตายทำไม ทำได้เชื่อทำเหอะทำ ทำ
จริงเหรอ
อืม
แต่เขาไม่มั่นใจอะ
ไม่มั่นใจเรื่องอะไรถ้าไม่มั่นใจเรื่องความอร่อยนะเราการันตีให้เลยว่าอ่างกับท็อปเนี่ย สุดยอด
จริงเหรอ
กินอยู่ทุกวัน
ขอคิดดูก่อนได้ปะ
ไม่เอาแล้วไม่คิดแล้วไปทำตอนนี้เลย เดี๋ยวช่วยถ่ายให้โอเคไหม
โอเคใจเย็น
ไป เอ้า ทำไมมีแต่ไข่อะ แล้วอย่างงี้ก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบมาเพิ่มมาดิ
ๆไข่ก็ทำได้ต้องหลายเมนู
ใช่เหรอ
อืม
งั้นก็ลุยกันเลยปะ ไป โอเคนะท็อปนะ พร้อม
พร้อม
โอเคเริ่ม
อ่าสวัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับก็จะมาทำเมนูไข่ ซึ่งไข่เนี่ยนะครับเราก็จะมาทำเป็นเมนูซูเฟล่ซึ่งเมนูซูเฟล่เนี่ยนะครับมันก็คือ อ่าเอา
ท็อปท็อปแป๊บนึงแป๊บนึง เรายังรู้สึกว่ามันแบบยังไงเดียวมันเกร็งๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่ามัน take แรกโอเคนะไม่เป็นไรเอาใหม่ ใจเย็น
มันจะรอดเหรอ
ได้ทำได้ ท็อปทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองนะ โอเค ไป take สองนะโอเค เอานะพร้อมนะ ไป
สวัสดีครับผมชื่อ ท็อปนะครับก็จะมาทำ อ่าซูเฟล่ซึ่งซูเฟล่นั่นนะครับมันก็จะใช้ไข่ ตรงนี้นะครับแล้วก็มี
ท็อปแป๊บนึง ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดตะตะกักไปหมดเลยอ่ะท็อปใจเย็นดิ เอาแบบที่ปกติเราคุยกับเพื่อนอ่ะท็อปคุยยังไงท็อปคุยกับเพื่อนแบบท็อปก็พูดปกตินี่ใช่ไหมล่ะเอางี้ท็อปดูเรานะแล้วท็อปก็ทำตามโอเคไหม สวัสดีครับชื่อท็อปครับผมวันนี้ผมมากับเมนูไข่ ซึ่งก็เป็นเมนูที่พิเศษมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะฮะมากับเมนูของหวานซึ่งเป็นซูเฟลแพนเค้กนะครับผม แค่เนี้ยท็อปพูดให้มันมี dynamic พูดให้มันแบบมั่นใจ พูดอะไรก็พูดมาเลยแบบอย่าพูดอยู่ในคอท็อปโอเคไหมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมก็บอกว่าพร้อมนะถ้าไม่พร้อมก็เดี๋ยวค่อยบอกว่าพร้อมโอเคไหม
พร้อม
พร้อมนะ โอเค โอเคนะ ไป
สวัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆมาทำเมนูพิเศษในวันนี้ก็คือเมนูที่เรียกว่า
ไม่ได้เลยท็อป นี่มันแย่กว่าเมื่อกี้อีกอะ แค่พูดให้เหมือนคนคุยกันมันยากแค่นั้นเหรอวะ
เราเข้าใจนะว่ามันไม่ได้ยากสำหรับวิน แต่สำหรับท็อปมันไม่ใช่ ไอ้ท็อปทำอาหารยังง่ายกว่าอีก
เป็นอะไร ซึมทำไม ไม่อยากทำเมนูไข่ ไม่เป็นไร เป็นอะไร
ท็อปก็รู้นะว่ามันต้องทำยังไงแต่ พอท็อปเข้ากล้องแล้วมันก็ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
งั้น ท็อปลองทำอย่างนี้ดูไหม ท็อปลองคิดว่ามันไม่มีกล้อง แล้วก็ ท็อปกำลังคุยกับวินอยู่ไม่มีกล้องเลยนะมีแค่ท็อปกับวินคุยกันแค่สองคน
เราให้คุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุยเรื่องอะไร คุยเรื่องเมนูไข่ก็ได้
เมนูไข่
อืม
เมนูไข่เนี่ยนะมันทำได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวไข่เจียวแล้วก็หนึ่งเมนูเลยก็คือซูเฟล่
อืม อืม
ซูเฟล่เนี่ยก็จะใช้ไข่
ท็อป รู้ตัวปะเนี่ย คือมันธรรมชาติมากเว้ยนี่คือแบบดีมากเลยแบบนี้แหละที่เราบอก
คือนี่มันคุยนี่มันคุยกับวินอะ
ลองดู เราว่าท็อปทำได้ ก็ ทำแบบที่ซ้อมกันเมื่อกี้ คิดว่าไม่มีกล้องแล้วก็คุยกับเราอยู่ โอเคไหมล่ะ ไป ไป มาสักรอบหนึ่ง มาท็อป ไอเรื่องแค่นี้ โอเค เริ่ม
สวัสดีครับผมชื่อท็อปนะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูซูเฟล่ซึ่งวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยก็จะคือไข่ไข่นะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นไข่แดงไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวแต่ว่าวันนี้ครับอย่างที่บอกก็คือ
แป๊บนะท็อปแป๊บนะเราว่ามันเหมือน มันขาดอะไรไปบางอย่างอะ แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีกว่าเทคที่แล้วเยอะมากเลย แต่ ไม่รู้ว่ามันขาดอะไรไปอะไม่รู้ว่าปัญหามัน อยู่ตรงไหนวะ
ก็เมื่อกี้มันไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องเหรอ เออไม่มีกล้อง รู้แล้วรู้แล้ว อ่า เอางี้ ท็อปไม่ต้องมองกล้องเลย
ไม่ให้มองกล้องแล้วมองตรงไหนมองซ้ายมองขวา มองมองอะไร
ไม่ไม่ท็อป ท็อปมองมาที่เราก็พอ โอเคไหม โอเคนะ พร้อมนะ แป๊บนึง โอเคเมื่อกี้มันขึ้นมาตรงนี้ โอเค โอเค ยิ้มอะไรอ่ะ แต่ ยิ้มอย่างนี้ก็ดีนะ ดูเป็นธรรมชาติดีอ่ะ โอเคนะพร้อมนะมีสตินะ เดี๋ยวค่อยยิ้มก็ได้ โอเค มานะมานะ โอเค พร้อม เริ่ม
อย่างแรกนะครับเราก็จะมาตี batter กันก่อนซึ่ง batter นะครับเราก็จะใช้ไข่แดงนมแล้วก็แป้งนะครับมาผสมรวมกันแล้วก็มาตีครับ
อยากให้ช่วงเวลานี้ อยู่กันไปอย่างนี้ มีเธอและฉันอยู่ด้วยกัน ในเวลานี้ อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป ไหน แค่มี เธอกับฉัน
เท่านี้ แพนเค้กซูเฟล่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมอแรงและก็โมจิโต้สำหรับใครที่อยากจะลองทำเมนูนี้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับคลิปหน้า trick นี้ by Top ครับ
โอเค โคตรดี บอกแล้วไงว่าท็อปทำได้
ดีจริงเหรอ
เออ หน้าตาแบบดีเกินอ่ะ กินได้เลยปะ
ล้างมือก่อน
อ๋อ โอเค โอ้ หมดภายในคำเดียว อืม ดีมาก
แกเรียนปะ
แกเล่นเลย เอาซัดให้หมดไปในแบบอึกเดียวเลยปะ ทั้งแก้ว
เอาสิ
ทำไม่ได้
<laughs> ขอบคุณนะ
อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป ไหน แค่มีเธอกับฉันอย่างนี้
ผมจะมาทำเมนูที่น่ารักน่ารัก มันเรียกว่าเมนูเมอแรงครับ วันนี้ครับเราจะใช้วิธีที่เรียกว่า French Meringue เราจะมาแยกไข่ขาวกับไข่แดงกัน ตี เมอแรงของเราก็ถึงขั้นซิปพีคแล้วครับ ผมบีบให้มันเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็วนเขาครับ ต่อไปนะครับเราก็จะโรยผงโกโก้ที่บนหัวเห็ดครับ
ท็อป ไป เร็ว ท็อป ไข่สูงแล้ววะ โอเค ถ้าเราทำอาหารได้เก่งครึ่งหนึ่งของท็อปมันคงจะดีนะ จะได้กินอาหารอร่อยไง
แต่เราก็ ไม่ได้ร้องเพลงเพราะเล่นกีตาร์เพราะเหมือนวินนี่นะ